Bounds.
เอาละนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับนะเราอยู่ในเกมราดเดเลยนะครับผมนะก็สำหรับวันนี้อีเวนต์ใหม่ล่าสุดของฤดูกาลที่ 21 มาแล้วนะครับนะเป็นอีเวนต์ของไอ้นี่นะครับผมสังเวียนนั่นเองนะครับนะโดยอีเวนต์นี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะโดยของรางวัลที่ดีที่สุดนะครับจะเป็นบลูปินนะครับนะ2ฉบับเลยทีเดียวนะครับอย่างน้อยเราก็ได้แบบแปลนม่วง2ฉบับและถ้ามันไม่ซ้ำนะครับท่านผู้ชมของรางวัลก็มีตามนี้เลยนะครับนะสปริงนะครับผมเหล็กนะครับแล้วก็น้ำมันชโลมแล้วก็ชิ้นส่วนโรงงานนะครับผมแผ่นคาร์บอนแล้วก็ดาวเครื่องหมายดีพร้อมนะครับผมดาว50ดาวแล้วก็บลูปิน2ฉบับนะครับ บอกเลยว่าเปิดกล่องแหลกรานนะครับนะโดยของที่ผมเตรียมมาก็เยอะพอสมควรนะครับเพราะว่าอีเวนต์นี้ผมเคยเล่นไปแล้วแล้วก็เคยทำคลิปลงไปแล้วนะครับนะเลยผมจะรู้อยู่ว่าซอมบี้ประเภทไหนมันจะแพ้ปืนอะไรนะครับนี่นะครับชุดที่ผมเอามานะ นี่ครับชุดสว่านแล้วก็ชุดเกราะไอหมวกต่อสู้ของนักจู่โจมชุดต่อสู้ของนักจู่โจมนะครับแล้วก็ชุดสว่านนะครับแล้วก็เป็นชุด ไอ้นี่นะครับ แล้วก็ชุดที่อึดขึ้นมาหน่อยนะเดี๋ยวผมจะมาดูนะครับท่านผู้ชมนะดูที่นี่เลยนะคุยกับคนก่อนเห็นไหมจุดอ่อนนะครับผมของซอมบี้ตัวแรกนะครับผมจุดอ่อนก็คือจะเป็น VAS นะครับผมจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 30% แล้วก็ ชุดเกราะอันนี้จะลดความเสียหาย 50% นะครับแล้วต่อไปก็คือปืนนะครับเยเนซิสนะครับผมสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 30% นะครับแล้วก็ชุดเกราะลดความเสียหายอีก 10% นะ แล้วก็นี่นะครับ AK ตัวที่3นะครับ AK จะเพิ่มความเสียหาย 50% เลยนะครับแล้วก็ชุดเกราะลดความเสียหายอีก 40% เลยทีเดียวนะครับนะต้องบอกว่า ไอ อีเวนต์นี้นะครับผมต้องมีปืนเยอะอยู่พอสมควรนะครับเราถึงจะผ่านง่ายนะครับเดี๋ยวผมจะจัดการตัวแรกก่อนนะตัวแรกมันจะใส่ชุดนี้นะครับผม เป็นชุดนักจู่โจมนะครับนะแล้วก็ใช้ VSS นะครับโดย VSS ผมก็อัพมาแค่นี้แหละ2อย่างนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเดี๋ยวขอเปลี่ยน skill นะครับผมเป็น skill กลิ้งนะครับโดยซอมบี้1ตัวเราจะจัดการอยู่ประมาณ5ครั้งนะครับนะ5ครั้งเห็นไหม นี่นะครับผมเราจะจัดการประมาณตัวละ5ครั้งนะครับทั้งหมด3ตัวผมเคยทำคลิปลงไปแล้วนะไปไล่ดูได้นะครับเดี๋ยวรอบนี้จะมาทำคลิปให้ดูอีกทีนึงนะครับเป็นแนวทางเนาะก็ผมก็มีปืนเยอะอยู่แล้วอย่างที่เปิดบ้านให้ดูนะครับทุกคนก็เห็นอยู่แล้วว่าปืนผมเยอะอยู่แล้วนะครับนะเดี๋ยวเราจะลุยกันเลยนะครับผมตัวแรกนะครับจะใช้ VSS นะครับ5กระบอกVSS นะครับผมนี่ผมมี buff ไอ้นี่ด้วยนะครับผมให้ดู buff ผมมี buff นะครับจากหมอพลังจิตนะครับ เอาความเสียหายจากอาวุธปืนเพิ่มขึ้นอีก 10% นะครับนะผมได้ buff มาด้วยนะบอกเลยปืนผมแรงมากนะครับแล้วก็เล่นดีๆก็คงจะไม่ตายแล้วนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปยังการต่อสู้เลยครับ ตัวแรกเรามาดูครับผม ยิงนะฮะ โหปืนอย่างแรงเข้าทีละ45ฮัลโหล ง่ายจัดเลยเนี่ยเฮ้ยระวังมันพ่นด้วยนะครับท่านผู้ชมมันพ่นสร้างความเสียหายตรงชุดผมลืมมันสร้างความเสียหายชุดเยอะเลยถ้ามันพ่นใส่ อันนี้ผมลืมนะ โอเคนะครับยิงครับยิงเรื่อยๆเลยครับผม จบแล้วครับ wave แรกเห็นไหมชุดผมโดนเยอะอยู่นะแค่พ่นทีเดียวเอง ตัวแรกจบไปแล้วนะครับตรงนี้จะมีไอ้กล่องให้เปิดซื้ออาวุธด้วยนะครับน่าจะเป็นอาวุธปืนนะ ทำไมเข้ามาในหน้านี้เนี่ยโอเคนะส่วนตรงนี้จะเป็นเหมือนกันครับซื้ออะไรเป็นลังอาวุธนะ โอเคมาเราไปตัวที่2นะครับเห็นไหมเป็นเวล2เลยนะครับผมตัวนึงเราจะสู้ประมาณ5ครั้งนะเดี๋ยวผมจะจัดการไปทีละตัวเลยนะอันนี้ผมก็เคยเล่นมาแล้วเลยรู้แนวทางมาแล้วนะเดี๋ยวเปลี่ยนเป็น VSS ไว้เลยนะครับผม โดยมันจะยากขึ้นไปตามแต่ละเลเวลรอบนี้เห็นไหมยิงเบาขึ้นเยอะเลย เมื่อกี้โอ้ยลืมหลบเมื่อกี้ยิงเข้าทีละ45รอบนี้ยิงเข้าทีละไอ้นี่นะครับผมทีละ30ยิงเบาขึ้นเยอะนะครับ อยากได้บลูพินน่ะเห็นไหมที่โอ้โห พ่นโอ้ยโอ้ยแรงแรงนะแรง พ่นเยอะจังวะ อ๋อไม่ได้สร้างความเสียหายไอ้ให้ ชุดเท่าไหร่นะครับ เอามันเริ่มพ่นแล้วฮะ อ๋อฮิวตัวเองได้ด้วยยิ่งเหยียบเลือดตัวเองมันก็จะยิ่งฮิวตัวเองนะฮะ ผมว่าแล้วทำไมให้ใช้ VSS นะครับเพราะว่ามัน VSS มันจะรักษาระยะห่างไว้เยอะเลยนะ โอเคครับจบไปแล้ว1กระบอกนะหมดไปแล้ว1กระบอกครับสำหรับ VSS ก็เสร็จไปแล้วนะครับ2 wave นะ2ตัวต่อไปเลเวล3นะครับตัวแรกเราไปลุยกันต่อครับเกมเร็วเลยนะครับผมรู้แนวทางแล้วก็เลยเล่นง่ายขึ้นเลยไม่ได้ยากเท่าไหร่นะ รักษาระยะห่างไว้ครับเห็นไหม VS มันจะพ่นไม่ถึงนะ มีตัวนี้มาด้วย พวกพยาธิ ให้มันระเบิดนะครับให้มันแตกตัวไปเลยนะ เราก็แค่วิ่งไปล่อมาให้มันระเบิดแล้วเราก็วิ่งออกนะเห็นปะไม่มีอะไรนะครับแล้วเราก็มายิงบอสต่อไป ดูเลือดตัวเองด้วยนะระวังตายด้วย ถ้าสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ไม่ค่อยมีปืนเท่าไหร่เนี่ยจะยากหน่อยนะครับอีเวนต์นี้ ปึ๊บดีนะหลบได้ โอ้เดี๋ยวพ่นไกลเดี๋ยวพ่นใกล้เอาสักอย่างเอาสักอย่าง เดี๋ยวพ่นไกลเดี๋ยวพ่นใกล้เอาสักอย่าง ยืนยิงเลยครับเห็นไหม VS มันยิงไกลนะมันเลยยิงเราไม่ถึงนะ ใกล้แล้วครับผม ซอมบี้ไอ้พยาธินี่ยิงนัดละตัวก็พอนะ จะจบแล้ว เรียบร้อยแล้วครับผมเวฟที่3นะครับนะง่ายเห็นปะผมเล่นดูง่ายนะเอาปืนมาดีแหละมันเลยดูง่าย ต่อไปเลเวล4แล้วจะยากขึ้นแล้วนะครับเดี๋ยวผมมาดูชุดก่อนนะชุดผมโดนอ๋อ พอคิดว่าพอนะ ปืนผมแรงด้วยแหละ buff มาเยอะ buff มาเยอะ ลุยครับ wave ที่4ครับผม โอ้ซอมบี้ออกมาเร็วเลยอะ ไอ้พยาธิออกมาเร็วเลยนะครับ ไม่มีอะไรนะครับพยาธินะวิ่งให้มันแตกตัวใส่เราก็ได้นะฮะเห็นไหมมันจะระเบิดตัวนะแค่เราวิ่งออกจากวงก็ไม่มีปัญหาแล้ว โอ้ยโดนอะไรเนี่ยทำไม slow เดี๋ยวนะเมื่อกี้ทำไม slow วะ โอเคครับผมเลือดเหลือไอ้นี่ละ800 700นะครับผมง่ายเห็นปะ ทำไมผมเป็นหนืดๆขึ้นนะไม่รู้นะโอ้โหเอาละ เอาละ เริ่มแล้วนะครับผม เริ่มพ่นไก่แล้ว แค่ตอนมันพ่นไกลๆออกให้ห่างจากระยะก็พอนะฮะ เรียบร้อยครับผมนะ โอเคนะครับผมเรามาลุยกันต่อเลยนะเดี๋ยวเวฟที่4ลุยกันต่อเลยครับผม นะเรามาดู ตัวสุดท้ายการต่อสู้ครั้งสุดท้ายเอ้ยไม่ใช่สิ อีก2ครั้งอีก2ครั้งครับผมปืน VS ผมไม่น่าจะพอนะอีก2ครั้ง เดี๋ยวไปลุยกันต่อครับผมต่อไปจะเป็นการฆ่านะครั้งสุดท้ายมันจะเป็นการฆ่า นะครับ ไม่มีอะไรนะโอ้โหยิงเข้าทีละ26เลยนี่ขนาดอัพปืนมาดีบัฟมาดีมากเลยนะปืน ยิงเลยฮะตัวเล็กตัวน้อย ยิงตัวละนัดก็ตายนะครับตัวเล็กมันไม่มีอะไรมาก โอ้พ่นละโอ้โหเหนื่อยนะ ปุ๊บหลบนะครับหลบการพ่นมันดีๆยืนออกห่างเลยฮะ ถ้าโดนจังๆมันจะหนืดมากนะ เอาครับผมนะ ใกล้ละใกล้ละใกล้ละ ปืนจะพอไหมเนี่ยโอ้โหแต่มันแรงกันอยู่นะแรงกันอยู่นะครับท่านผู้ชม นี่ไม่โดนนะฮะ อีก300กว่าครับ ปืนหมดฮะ เรียบร้อยครับผม ไม่เรียบไม่ร้อย โอ้มันฮิวได้ ยังเหลือพยาธินะ โอเคครับผมนะก็จบไปแล้วนะครับผมยังไม่จบยังเหลือค่านะครับผมเหลือค่าไอ้ค่าแล้วอ๋อจบแล้วนะครับผมจบแล้ว1ตัวนะครับนะสำหรับตัวแรกนะครับผมเรียบร้อยไปแล้วสู้ประมาณตัวละ5ครั้งนะครับต่อไปผมจะมาสู้ตัวที่3ก่อนนะครับเพราะผมรู้สึกว่าตัวที่2มันจะยากกว่าตัวที่3นะเดี๋ยวผมจะจัดการเป็นตัวไปนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดก่อนครับชุด โอ้ชุดโดนเยอะๆนะชุดสวัสดนะครับผมสร้างความเสียหาย ชุดสวัสดจะรับความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก10รับลดลงอีก 10% เนาะ เดี๋ยวจะจัดการเป็นตัวไปนะครับต่อไปตัวนี้ใช้ AK นะครับนะ เดี๋ยวเก็บเลยแล้วเราถือ AK ไว้เลยนะครับ AK ที่บ้านผมมีเยอะมากอะบอกเลย นะของพร้อมนะครับผมเป็นชุดสว่านแล้วก็ปืน AK นะครับยาพร้อมเนาะ มีบัฟด้วยนะครับนะ เดี๋ยวมาดูที่สังเวียนนะครับผมนะเสร็จไปแล้วนะครับ5อย่างนะครับผม5นี่เราได้น้ำมันชโลมแล้วนะ5เวฟนะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อนะครับเดี๋ยวผมจะจัดการตัวที่3ก่อนเนาะลุยครับผม แม้ปืนผมอัพมาดีมากเลยยิงครับ โอ้โหเข้าหนักอ่ะ โอ้ตีเข้าทีละ4ไม่ต้องรีบนะครับค่อยๆยิงนะ อีเวนต์นี้ต้องเป็นคนที่มีปืนเยอะพอสมควรนะครับถึงจะลุยได้นะครับ ก็ค่อยๆจัดการไปอีเวนต์มันมีอยู่ประมาณ 3-4 วันนะ ไปฟาร์มปืนตามไอ้บังเอตามไอ้นั่นก่อนก็ได้นะครับโอเคครับตัวแรกจบไปละ wave แรกนะครับผมเดี๋ยวลุยกันต่อฮะ wave ที่2ไม่ได้ยากนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวผมจะจัดการเป็นตัวๆไปนะครับ ตัวนี้จะมีซอมบี้ออกมานะ ตัวนี้ซอมบี้จะมาเยอะนะครับมันต้องใช้ความไวแต่ว่าพวกที่วิ่งออกมามันก็ไม่ได้อะไรมากมายนะครับผม ปืน AK ผมปากกระบอกผมเอาไอ้นั่นมาเก็บที่เก็บเสียงมามันก็เลยยิงพลาดบ่อยนะครับผมถ้าเอาไอ้นั่นมามันจะยิง ไม่พลาดไอ้มันจะยิงพลาดไอ้น้อยมากนะครับถ้าเป็นปากแฉกอะ โอเคเรียบร้อยครับผม wave ที่2นะง่ายนะดูง่ายเนาะ โอ้โหแล้วเขาเอาปืนมาซะเยอะเชียว นะครับผม wave ที่2จบไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวไป wave ที่3ต่อเลยฮะ โอเคครับลุยกันต่อฮะเกมเร็วนะครับผม เคยมีประสบการณ์มาก่อนนะก็เลยเล่นดูง่ายขึ้น โอ้ตีแรงขึ้นนะตีเข้าทีละ5เลย AK มันถึงจะยิงทันนะ เห็นผมยิงพวกนี้ทันนะผมเอาปืน AK มา ถ้าเป็นบอสเราใช้อาวุธระยะประชิดสู้ได้อยู่นะผมคิดว่าสู้ได้อยู่นะครับผมแต่ว่ามันก็จะนานหน่อยเพราะว่ามันอึด อันนี้ขนาดมี buff AK ขึ้นตั้ง 40% 50% นะครับผมแล้วก็ buff ยิงปืนอีก โอเคเรียบร้อยนะ wave ที่3จบไปแล้วง่ายนะ เล่นดูง่ายนะครับนะ เดี๋ยวไปอีกครั้งครับผม เกมเร็วเลยนะ เล่นเหมือนง่ายนะ โอเคนะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยแรงแรงแรงนะทำไมตบแรงอ่ะ โอ้ตีเข้าทีละ10เลย เอามีดแทงเจือกโอ้โหเข้า30เลยอ่ะ เมื่อกี้ใช้ skill มีดแทงเข้าทีละ30เลยแรงจัดๆเลยอ่ะ แทงอย่างนี้ไหมเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห stun ด้วย วงไอ้มันกรีดวงกว้างมากเลยนะฮะ เจือกแทง แทงได้ด้วยอย่างสวยโอเคเรียบร้อยครับผม ไอ้พวกนี้ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะจบไปแล้วครับผม นะต่อไป wave สุดท้ายหรือเปล่าเนี่ย ง่ายเนาะเหมือนเล่นง่าย ต่อไปเวล5ครับผมเวลสุดท้ายแล้วลุยกันต่อครับผมเวลสุดท้ายแล้วเนาะ ไม่ได้ยากสักเท่าไหร่นะครับนะ ตัวนี้มันจะพ่นแก๊สได้ด้วยนะ เวล5มันจะพ่นแก๊สได้ด้วยถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ จัดการลูกน้องมันก่อนโอ้โหทำไมรถรัวจังอะ โอ้โห ทำไมเมื่อกี้มันรถรัวจัง ตัวใหญ่มันตีเข้าเท่าไหร่ โอ้15แต่เมื่อกี้รถรัวเลยนะไม่รู้เป็นไรอะ เดี๋ยวมันจะเริ่มปล่อยของแล้วนะฮะ เดี๋ยวผมถือปืนไว้ก่อนครับผม โอ้กรีด ดูง่ายเนาะผมเล่นดูง่ายนะ จริงไม่ง่ายขนาดนี้หรอฮะ ปืนผมแรงปืนผมแรงอัพมาดี อ๋อพอมีลูกน้องออกมามันจะตีเข้าทีละตั้ง20นะใช่ป่ะนะไม่รู้น่าจะใช่โอ้ปล่อยแก๊สแล้วครับ ปล่อยแก๊สแล้วนะ โอ้เรียบร้อยครับผมนะจบแล้วนะครับผมอีกหนึ่งตัวนะ เห็นไหมฆ่าไปแล้วนะครับผมนะ2ตัวฆ่าไปเรียบร้อยแล้วส่วนตัวที่3มันต้องใช้ปืนไอ้นี่นะครับผม Resonator นะครับผม เดี๋ยวผมใช้ปืน Resonance ผมเอาเซลล์พลังงานมาด้วยนะเพราะปืนอันนี้มันจะสามารถบรรจุกระสุนได้นะครับไม่เหมือนปืนอื่นๆนะมันจะพิเศษกว่าเขาหน่อยเดี๋ยวกินอาหารกินยาให้พร้อมนะครับผม โอเคแล้วขอเปลี่ยนชุดเป็นชุดไอ้นี่นะครับ นี่ เห็นปะมันจะอึดขึ้นนะครับแล้วก็ยาโอ้โหผมเอายามาเยอะเกินไปเลยเนี่ย ยังไม่หมดสักกองเลยเดี๋ยวไปลุยกันต่อครับผม เหลืออีกแค่ตัวเดียวนะครับอีก5 wave นะ โอ้เข้าทีละ14ฮัลโหลแรงจัดเลย ไอ้พวกนี้มันยืนทำอะไรเนี่ย ออกมาไวนะลูกน้องออกมาไวมากเลย wave แรกไม่เท่าไหร่อ่ะใช้ไอ้นี่ยิงได้ไหมใช้ AK ยิงก่อนได้ไหมเดี๋ยวผมใช้ AK ยิงก่อนนะฮะ เดี๋ยวปืนไอ้นี่เก็บไว้ยิง wave หลังๆนะครับเพราะว่า wave หลังๆมันค่อนข้างที่จะไอ้นี่นะ โหดนะ โอเคเรียบร้อยครับผมไป wave แรกจบแล้ว จบไป1ครับ ลุยครับผม wave ที่2นะฮะ อีกตัวเดียวนะเดี๋ยวเราจะได้ชิ้นส่วนบูแปนชิ้นส่วนบูปินแล้วนะครับผม ไม่ใช่หรอกที่ทำภารกิจนี้อยากได้ชิ้นส่วนบูปิน อยากได้แบบแปลนบูปินชิ้นส่วนมาซะ โอเคนะแทงโอ้โหแทงเข้าทีละ44เอ้ย AK ก็แรงใช้ย่อยเหมือนกันนะเนี่ย โอเคครับผมยิงปืน Resonance ต่อโอ้โหเข้าทีละ13แต่ว่ามันยิงพลาดไม่ค่อยชอบมันยิงพลาดนะฮะ โอเคเรียบร้อยนะ ถือ AK ไปอีก AK น่าจะยิงได้อยู่นะครับ AK น่าจะไหวอยู่ wave ที่3นะครับผมลุยต่อฮะ โอ้เข้าทีละ7แล้วฮะ ยังเบาอยู่นะ แต่ AK ใช้ยิงลูกน้องได้อยู่นะยิงลูกน้องไหวอยู่ โอ้มีกินซากศพลูกน้องด้วยเพิ่มเลือดเพิ่มเลือด AK ยิงไหวนะครับผมยิงไหวแรงอยู่ด้วย AK ยิงแรงอยู่ ถ้าใครไม่ค่อยมีปืน Resonance นะครับผมใช้ AK นี่แหละ เรียบร้อยครับผม wave ที่3นะครับนะ เหมือน AK จะใช้ยิงง่ายกว่าด้วย ต่อไป wave ที่4ครับผมลุยครับ อัพมาดีอัพมาดี เข้าทีละ7อ่ะโอ้โหหมดไปละ500ปืนไอ้นี่มันยิงพลาดนะยิงพลาดบ่อย ถือ AK ไว้ดีกว่านะ เริ่มแล้วครับผมเริ่มแล้วเริ่มแสดงอาการ เจือก มาลูกน้องมาเก็บลูกน้องก่อนโอ้โหลูกน้องก็เริ่มอึดแล้วนั่นน่ะ ลูกน้องผมก็เริ่มยิงไม่เข้าแล้ว เจือก มีแทงด้วย โอเคจบครับ wave 4นะครับนะต่อไป wave สุดท้ายแล้วนะครับผมไอ้นี่มันจะพุ่งได้ด้วย wave นี้นะอันนี้ต้องระวังให้ดีนะครับผม ใช้เป็นปืน resonance เลยนะใช้ resonance ทั้งหมดเลยนะครับ ต่อไปกินอาหารโอเคนะครับผมอีก wave นึงนะครับ resonance มันพลาดบ่อยอ่ะผมก็เลยไม่ค่อยอยากใช้นะ ลุยเลยครับผม เอายังไม่กดเริ่มต่อสู้เหรอ ลืมยังไม่กดเริ่มต่อสู้ โอเคนะครับนะ เดี๋ยวลุยกันครับผม บรรจุกระสุนได้ไหมเนี่ย บรรจุครับเรียบร้อยนะครับผมบรรจุเลย ลุยครับผม เข้าทีละ12 12ก็เข้าแรงอยู่นะ ไอ้ปืนอันนี้มันยิงลูกน้องมันไม่ค่อยโดนอ่ะ ไม่ค่อยชอบเลยเนาะ ใช้ AK ดีกว่าไหมท่านผู้ชมนะผมว่า เนาะเปลี่ยนเป็น AK ดีกว่าเนาะ โอเคครับมันสตันละAK ยิงไวกว่าเลย ยิงแม่นกว่าเลย ว่าไปนั่น AK แม่งก็พลาดบ่อย <laughs> เฮ้ยมันพุ่งมันพุ่งมันพุ่งระวังมันพุ่งด้วยครับคิดว่าถ้ามันพุ่งผมคิดว่าน่าจะโดนทีเดียวตายนะ ระวังมันพุ่งด้วยครับผม300สุดท้ายฮะเลือดเหลือ300ละ ยังจะกินเลือดยังจะกินพวกตัวเองเพิ่มเลือดอีก จัดการลูกน้องก่อนนะ400ครับผม300ครับผม อีกนิดเดียวครับผม200ครับ100ครับผม เรียบร้อยแล้วนะครับผมนะ5ตัวนะ ฆ่าหมดแล้วครับผมเนาะเรามาดูที่ของรางวัลกันนะ เรามาดูที่ปฏิทินครับผมอีเวนต์สังเวียนนะครับผมนะแบบแปลนบลูปินนะครับพิมพ์เขียวหายากนะครับผมได้มาแล้ว2ฉบับแล้วก็ได้เครื่องหมายดีพอมาอีก50นะครับผมเดี๋ยวเปิดของรางวัลให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูที่บลูปินกันก่อนนะครับผมว่าจะได้เป็นอะไรนะครับนะเรามาดูกันเลย เดี๋ยวไปเปิดที่บ้านนะบูปินไปเปิดที่บ้านเดี๋ยวเรากลับบ้านก่อนนะไปเปิดของนะเอาของไปเก็บก่อนของเต็มตัวเลยเอ้ยแต่ว่าเปิดได้หรือเปล่าวะไม่แน่ใจนะเดี๋ยวกลับบ้านนะครับผมเอาของไปเก็บก่อนนะ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับกิจกรรมสังเวียนนะครับผมฆ่าไปเรียบร้อยแล้ว15ตัวไม่ยากนะครับผมปืนมีเยอะก็เลยดูไม่ยากนะเดี๋ยวกลับบ้านกันก่อนนะครับนะ เอาละนะครับเราก็กลับมาที่บ้านกันแล้วนะครับท่านผู้ชมนะเดี๋ยวผมจะมากดดูของรางวัลที่ได้เลยนะครับเป็นแบบแปลนในนี่นะครับบลูปินนะครับพิมพ์เขียวหายากนะครับ2ฉบับนั่นเองนะอยากได้มากๆเลยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับนะเดี๋ยวเปิดกันเลยครับผมฉบับแรก ผมนะสีแดงเป็นอะไรเอ่ยเฮ้ยสีแดงเป็นมีดท่านผู้ชม ได้มาแล้วครับผมมีดนะครับนะแล้วก็สีไอ้นี่กระสุนไอ้ธนูมือจับหนักนะครับโอ้โหแบบเป็นอื่นๆไม่ค่อยเท่าไหร่นะแต่แบบเป็นไอ้นี่ผมได้มาแล้วนะครับผมมีดสาวไส้นะครับผมนะ ออกมาแล้วนะครับถือว่าไม่ซ้ำนะแบบเป็นม่วงของผมนะโชคดีจัดๆเลยนะครับผมว่าต่อไปนะครับผม เป็นพิมพ์เขียว <laughs> VSS นะครับผมนะน่าจะซ้ำนะคิดว่าน่าจะซ้ำนะสำหรับ VSS นะครับผม โอเคเดี๋ยวกดรับเลยฮะทีละอัน มือจับนะครับผมแล้วก็ซองกระสุนรัมนะครับผมได้มาแล้วนะได้มาแล้ว โอเคครับ น่าจะซ้ำเยอะอยู่นะคิดว่าน่าจะซ้ำเยอะอยู่นะสำหรับพิมพ์เขียวรอบนี้นะครับแต่ว่าได้ไอ้มือจับมีดมานะถือว่าดีแล้วนะครับได้มือจับมีดมา เดี๋ยวเรามาเปิดนะครับดูซิมีอันไหนเปิดได้บ้างเรามาดูที่ VS ยังไม่ได้ใช้ด้วยไม่ซ้ำนะครับผม VS ผมไม่ซ้ำนะ ดีแล้วที่มันไม่ซ้ำนะครับผมเป็นเลเซอร์นะครับผม ส่วนไอ้มือจับซ้ำนะครับผมสีฟ้าได้แล้วแล้วก็ซองกระสุนสีฟ้านะครับได้แล้วนะครับผมของ M16 แล้วก็ ตูตีพันท้ายได้แล้วครับผมไม้ก็ได้แล้วอันนี้ได้แล้วครับได้แล้วได้แล้วได้แล้วนะครับ อันนี้ก็ได้แล้วนะครับผม ส่วนมีดนะครับผมมีดสาวไส้มาแล้วครับผมไม่ซ้ำนะ แล้วก็ AK นะครับผมนะเลเซอร์แดงไม่ซ้ำครับผม แล้วก็ต่อไปด้ามจับซ้ำครับผม ปืนพกนะครับซ้ำค้อนซ้ำผมตูตีซ้ำครับมีดซ้ำครับโอเคนะซ้ำอย่างเยอะเลย <laughs> ซ้ำเยอะมากนะครับท่านผู้ชมนะซ้ำเยอะมากเลยแต่ว่าดีแล้วครับที่แบบเป็นสีม่วงไม่ซ้ำนะครับผมไม่ได้สนใจแล้วครับผมสีฟ้ากับสีขาวนะครับเพราะว่ามีเกือบหมดแล้วนะครับเหลือแค่สีม่วงนั่นเองนะ ที่มีเหลือแค่สีม่วงที่มันไม่ซ้ำนะครับผม ของเต็มแล้ว <laughs> สงสัยต้องได้เอาไปหยอดที่บังเกอร์ A นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับผมว่าที่เราได้มาเมื่อกี้มันใช้อะไรบ้างนะครับ เรามาดูที่ AK ก่อนเลย AK เลเซอร์แดงนะครับผมเลเซอร์แดงอยู่ไหนวะ นี่ครับเลเซอร์แดง อ๋อของครับไม่ยากครับผมเรามาดูที่ VSS ครับที่เราได้เมื่อกี้ นึกว่าจะเป็นอ๋อสร้างความเสียหายแล้วก็ความเสียหายสำคัญมากดีอยู่นะครับอันนี้ดีอยู่ ดีครับ ต่อไปเรามาดูที่มีดนั้นนะครับผม signature ของเราเลยนะครับมีดนะครับ โอ้โหเป็นมี skill ด้วยอ่ะ อันนี้ใช้ของ craft ไม่ยากนะครับโอ้โหของ craft ผมมีเยอะมากอะค้อนมีอย่างเยอะเนี่ยเดี๋ยวเอาค้อนมาใส่ให้ดูครับโอ้โหค้อนดีนะมีค้อนเต็มบ้านเลย16อันใช่ไหม ไม่ครนามือนะครับ15อันนะ16อันนะครับผม เดี๋ยวเอาไปหยอดดูครับผม นี่ครับโหเอามาเกินด้วยเห็นไหมดีนะที่บ้านเก็บค้อนไว้เยอะนะครับผม ของ craft ไม่ยากนะของ craft ไม่ยากนะครับผม โอเคเดี๋ยวพอ craft เสร็จเดี๋ยวผมเอามาใช้ให้ดูนะครับนะ นี่ครับผมต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาเปิดของรางวัลกันนะครับเรามีไอ้นี่เยอะนะดาวเยอะนะครับดาวเยอะไหนเรามาดูดาวผมมี100 กว่าดวงนะเปิดได้20กล่องนะครับผมนะ มาดูกันเลยจะได้ถังแก๊สเหมือนรอบเมื่อกี้หรือเปล่านะครับโอเคได้เป็นปืนนะครับผมเลือกเป็นปืนไปครับผม ต่อไปครับ เลือกเป็นมีดกันเนาะ ไม่ได้ซีเรียสนะครับผมนะ เป็นชิ้นส่วนโรงงานได้ไหมC4 กับอะไรเอาปืนดีกว่าครับเอาปืนเดี๋ยวเอาปืนไว้ลุยบังเกอร์ลุยแลบนะครับผม ต่อไปเอาเป็นทุ่นระเบิดนะ โอเค skin กระเป๋าออกมาแล้วครับผม ได้ skin กระเป๋าอันนึงนะครับ โอเคครับผมเลือกซื้อเลยครับเฮ้ยเดี๋ยวหรือว่าซ้ำวะ เอ้าเรามีแล้วนี่หรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวกดดูนะ โอเคซื้อแล้วนะครับผมนะ skin กระเป๋าเราได้ skin มา1อันนะครับผมนะดีได้ skin ใหม่ด้วย หรือว่ามันซ้ำวะไม่แน่ใจวะเนาะ โอเคนะเปิดต่อไปนะโอเคขอเลือกเป็นเหล็กนะครับ อีก60กว่าเหรียญนะครับ โอ้โหบัตรได้10เอาบัตรได้10ก็ได้วะ ออกบัตรม่วงหน่อยนะครับ ปั๊มน้ำแล้วก็เซ็นเซอร์ความร้อนนะเอาเซ็นเซอร์ความร้อนเนาะ โอเคครับผมนะอีก50กว่าเหรียญนะเป็น M16 นะครับผม ต่อไปครับผมลุยกันต่อฮะโอ้โหหมาชั้นสูงแล้วก็ปืนเอาปืนผู้พิทักษ์ดีกว่านะ เอาปืนนะโอ้สีม่วงออกสีม่วงออก2ครั้งแล้วนะครับผม แต่ว่าก็เป็นของที่แบบมีเยอะอยู่แล้วเนาะ ต่อไปครับผมเอาเป็นปืนนะเลือกปืนไว้ก่อนนะเอาปืนไว้ใช้ดีกว่านะปืนผมก็หมดไปเยอะอยู่เมื่อกี้ โอ้ปืนยิงระเบิดชิ้นส่วนโรงงานโอ้อันนี้คิดหนักแล้วท่านผู้ชมเอาเป็นปืนยิงระเบิดเนาะ <laughs> เอาปืนไว้ก่อนอะ คิดหนักเลยครับ โอเคเอาปืนลูกซองไว้ก่อนนะโอ้แต่เสียดายชิ้นส่วนโรงงานเมื่อกี้มากเลย เป็นค้อนนะครับผม อีก4กล่องนะครับผม โอเคนะไม้แอดเหรอ มินิปืนกลมินิเหรอผู้พิทักษ์เหรอ ไม้แอดไม้แอดไม้แอดไม่เป็นไรนะเดี๋ยวค่อยไปตัดเอานะครับผมเอาเป็นผู้พิทักษ์ก่อนนะครับผมปืนกลมินิผมก็ไม่ค่อยได้ใช้อยู่แล้ว <laughs> บัตรได้10ออกเยอะมากไม่ออกบัตรม่วงให้วะ โอเคนะเหรียญสุดท้ายนะครับผมดูซิจะได้อะไรนะครับเหรียญสุดท้ายขอเป็นของแบบพีคอะโอ้บัตรม่วงออกบัตรม่วงจริงด้วยท่านผู้ชมนะได้มาแล้วนะครับบัตรสารวัตรตำรวจนะโอ้รอบนี้ไม่เกลือนะครับผมขอเลือกเป็นบัตรสารวัตรตำรวจนะครับนะโอ้โหรอบนี้ไม่เกลือนะครับได้บัตรม่วงมาอีกแล้ว นะ เพิ่งเปิดได้ครั้งแรกนะเปิดกล่องอันเนี้ยเพิ่งเปิดได้บัตรม่วงครั้งแรกนะครับได้บัตรสารวัตรสอบสวนมาอีก1ใบนะครับผมตอนนี้ก็อยู่ที่บ้าน4ใบนะครับเดี๋ยวเอาไปเปิดเอาพิมพ์เขียวนะครับนะไม่เกลือนะครับรอบนี้ นะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องทิ้งไว้แค่นี้ก่อนนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับนะเดี๋ยวจะรีบลงคลิปให้เร็วที่สุดนะเดี๋ยวจะรีบตัดนะครับนะก็ เดี๋ยวต่อไปก็คั่นเวลานะครับรออีเวนต์ของไอ้นี่นะครับผมการสกัดนะครับผมนะไม่สกัดเลยแหละมีรอเรือครบกล้ำด้วยนะโอ้ต่อไปก็จะรออีเวนต์ของการสกัดนะครับแล้วก็ผมรอบังเกอร์บาโรด้วยนะครับนะเพราะว่าผมเตรียมปืน M16 ไว้เยอะมากนะเตรียมไว้เต็มบ้านเลยนะครับผมสำหรับปืน M16 ผมนะก็เดี๋ยวอีเวนต์ใหม่มาเดี๋ยวทำคลิปลงอีกทีนะครับนะเห็นไหมปืน M16 เต็มบ้านเลยนะครับนะโอเคก็ต้องฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมเจอกันครับผมสวัสดีครับ
Bounds.